สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่อังคารที่22นะครับ มาดูหุ้น มีหลายแบบมีค่าเงินบาทเลยนะครับมาดู SET หุ้นไม่เต็มบาท มีคนถามว่าเสียง เหมือนกับลำโพงมันแตกจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเสียง เรียกอะไรจักจั่นเนี่ย หรือกบเขียดที่มันร้องบางทีก็มีเสียงนกฮูกเนี่ยเสียงเนี้ยจักจั่นดังมากนะครับ ดังแบบ เหมือนกับไฟช็อตอะ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไมค์ช็อตนะครับโอเคมาดูกัน วันนี้ มาดู SET ก่อนใช่ SET เนี่ยครับเมื่อวานบอกว่าอันนี้เป็น2ชั่วโมงชั่วโมงกับ day นะ ทางขวาเป็น2ชั่วโมงนะครับทางซ้ายเป็น day เนี่ยถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยโอเคนะครับหนึ่งน่าจะเป็น82 83ประมาณนี้เมื่อวาน วันนี้หลุดลงมาถึง73เนี่ย ครับหลุดไม่หลุด83 83เนี่ยก็ถือว่า วันนี้มันหลุดไปนะแต่มันเด้งกลับมาปิดนะครับมันปิดที่91นะครับ ถือว่าโอเคเลยดีมากแต่มันก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันเล่นกันตามข่าวนะว่าจะคุยกันไม่คุยกันนะจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับเดี๋ยวบางวันก็ ปูตินก็ฮึดฮัดอะไรแบบเนี้ยอเมริกาก็ปล่อยข่าวมาว่าจะโจมตีอะไรเงี้ยผมว่าเวลาเขาพูดอย่างเงี้ย มันมีอะไร มันมี agenda ของเขาเองอะครับบางทีเราก็ไม่รู้นะเขาไปทำอะไรลับหลังกับตลาดหุ้นหรือเปล่านะ คือไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับมันก็เราก็เล่นตามหน้าเกมไปแต่สุดท้ายที่สุดอะมันก็ต้องคุยกันแหละครับแต่จะออกมารูปไหนอาจจะ ตูมตามนิดหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไอ้ตูมตามเต็มรูปแบบผมคิดว่าคงไม่นะ มันอาจจะมี ปะทะกันเกิดจากการผิดพลาดบางอย่างอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะ โอเคเรามาดูแล้วกันอันนี้มันถือว่ามัน ปิดต่ำอย่างเงี้ยถือว่าแท่งเขียวปีแล้วเนี่ยครับวันนี้ถือว่าแท่งพอสมควรนะ แต่ดู2ชั่วโมงนะครับเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเทรนขาลงนะแต่รายวันยังอยู่ ใน uptrend อยู่นะครับถ้ามันยังไม่หลุดเส้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่แต่ราย2ชั่วโมงผมคิดว่ามันจะต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะถึงจะเป็น ตรงเนี้ย69495เนี่ยถึงจะ กลับขึ้นไปข้างบน2ชั่วโมง เราต้องระวังแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันคุมกันไม่ได้จริงๆไม่แน่นะวันนี้คืนนี้อาจจะ บอกว่าไม่คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลงอีกนะครับโอเคแล้วลองดูแล้วกัน แต่อย่างที่บอกนะ SET ก็ยังดูโอเคอยู่ในรายวันนะครับรายวีคก็ยังโอเคอยู่นะ ดีกว่าหลายประเทศนะครับ มา UPA เนี่ยมีคนถามมาว่าต้นทุนเจ้าเขาอยู่ตรงไหน ในวีคเนี่ยมันก็พอดูออกนะครับประมาณเนี่ยติ่งเนี่ย37แต่จะให้ชัวร์นะฮะ คุณดู volume profile เนี่ยเอาตั้งแต่เข้าตลาดมา ปี16นะฮะ ก็เปลี่ยนชื่อไปใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเนี่ยมันยังมีอยู่ติ่งอยู่36อ่ะ คุณสังเกตไหมว่า ถึงปี เนี่ย19อ่ะ ราคามันอยู่ที่31ตังค์ยังไม่มีราคาขนาดนี้นะ12ตังค์เนี่ย แสดงว่าไอ้ที่เขาเก็บมาเนี่ยผมเดาว่านะมันเป็นก้อนนี้นะฮะปี18กับปีเนี่ย20ถึง22เนี่ยแค่นี้เองนะครับ คือ 70% ที่เขาเก็บชัวร์ๆคือ48ไม่เกิน48ตังค์นะครับ นี่คือ 70% กันทั้งหมดนะกับช่วงนี้48ตังค์กับ21ตังค์ เนี่ยครับคือคน 70% ตอนเราไม่รู้นะคนนั้นเป็นใคร แต่เราก็ assume ได้ว่า มันก็ไม่ใช่เราหรอกมันก็ต้องเป็นพวกรายใหญ่นึกออกไหมครับเป็นพรรคพวกเขาแหละ21กับ48นะครับเขาเก็บกันที่เหลือก็จะมีตรงที่ไม่ใช่แรงเงาก็จะเป็น 30% ก็จะเป็นคนส่วนน้อย แต่ตอนนี้มันอยู่ที่62ถ้าตีว่านี่ต่างว่ามันเฉลี่ยอยู่ที่นี่นะฮะ37 62ตีว่าก็เท่าหนึ่งแล้วกัน ตีว่า31ก็ได้31ก็คือครึ่งหนึ่งเราจะแพงกว่าเขาก็ครึ่งหนึ่งคุณจะสู้ไหวไหมอันนี้คือต้นทุนนะครับประมาณนี้นะไม่อันเนี้ยไม่พลาดหรอก เพราะว่าเขาสะสมมาเป็น volume profile ก็เหมือนกับV อะไรนะ average volume 5 ของ EFIN เนี่ยแต่ EFIN มันได้สั้นๆใช่ไหม120 วันเนี่ยเองแต่อันนี้มันได้ยาวเลยตั้งแต่เปิดตลาดมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับถ้า week เนี่ย เฉลี่ยนะครับก็อยู่ประมาณเนี่ย38 ตังค์ช่วงนี้นะที่ก่อนที่เขาจะไล่เนี่ย จริงๆเนี่ยเขามาไล่กันแถวๆนี้นะครับปีพฤศจิกา20เนี่ยเห็น volume ติ่งแรกที่โผล่มาเนี่ยแต่มันก็ยังปะปายนะยังดูไม่ได้แถวเนี้ย ก็มีตรงนี้อีกเยอะหน่อยแต่ตรงเนี้ยเพิ่งมามีนัยสำคัญตรงนี้เองแค่3 วีคที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดงลงมาไม่แน่นะ ผมคิดว่ารอมันย่อหน่อยนะ พวกนี้อย่าไปไล่ราคาเลยผมว่านะ ถ้ารอสัก56ได้เนี่ยก็จะดีนะครับหรือจะต่ำกว่า52 56เนี่ย รอดูแล้วกันวันนี้ไม่ได้พูดถึงซิก้านะซิก้านี้ลงแต่ยังไม่หลุดแนวรับไอ้นั้นปิดแก๊ปนะ มาดู B วันนี้ volume มานะครับมา 2-3 วันแล้วเล็กๆ volume พยายามเหมือนกับว่า oversold ถ้าคุณตี trend line อย่างนี้นะสั้นๆนะครับเนี่ยใกล้แล้วนะครับ ถ้า73 74เนี่ยก็ break trend line ขึ้นไปก็โอเคดูดีเลยนะ อันนี้รอนะครับผมว่าแต่จริงราคาเนี่ยถามว่าซื้อได้ไหม ถ้าคุณเล่น เป็น day trade นะผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่ต้องมีจุด cut loss นะตรงเนี้ย68มาโยนหนีนี่นะครับ มาดู BROOK เนี่ย BROOK เนี่ยอันนี้ตีตั้งนานแล้วหลุดมาที่อย่างที่บอกครับหลุดแล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีละ แต่ถามว่า ใน week มันยังดูดีอยู่นะครับเนี่ย มัน week ยังถือว่าโอเคนะถ้าเราตัดไอ้ uptrend line ทิ้งอ่ะพวกเนี้ยใน week อ่ะถ้าดูรูปร่าง ยังใช้ได้อยู่นะตราบใดที่มันยังไม่หลุดตรงนี้นะ92ตังค์31มันก็ยังโอเคก็คือราคาเนี่ย90 91แต่ day เนี่ยมันเหมือนกับเห็นไหมมันไม่ทำยอดสูงนึกออกไหมครับ จุดยอดมันทำต่ำลงเรื่อยๆแต่จุดต่ำสุดมันก็ยังสูงกว่ามันก็ยังโอเคนะมันคือมันก็ในกรอบสามเหลี่ยม ถามว่าจะเป็นยังไงถ้าพรุ่งนี้นะครับ เนี่ย เลยเบรกอันนี้ขึ้นไปคุณก็ follow buy ไปก็ได้ หรือมันจริงๆตัวมันก็ใหญ่พอสมควรจะใช้120นาทีก็ เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วค่อยไป แต่ถ้า120นาทีก็ถึงโอลงพักสามฐานแล้วนะครับตรงนี้ก็ผมว่า ไม่แน่นะพวกนี้อาจจะเด้งได้นะครับหรือถ้าคุณเล่นสั้นๆจริงๆนะอย่างนี้นะมีหลักเกณฑ์อย่างนี้คุณตี trend line ในสั้นๆเนี่ยอย่างเงี้ยแต่มันค่อนข้างเสี่ยงนะมันจะ fall เยอะเนี่ยเบรกขึ้นไปคุณเล่นแล้วก็ไปชนตรงนี้ก็ขายไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย AJA นะครับมาดีวัน อาทิตย์ที่แล้ววันเดียว volume มหาศาล ตอนนี้ไม่รู้อะไรนะ เนี่ย ตราบใดที่เขายังไม่หลุดโอ้ตรงนี้ใกล้ใกล้แล้วนะครับมี2ติ่งนะจุดแนวรับเนี่ย50 54กับ59เนี่ย หลุดแล้วผมว่าก็ต้องยอมแพ้มั้ง แต่ถ้าจะมองใน เข้าข้างตัวเองนะมันเหมือนกับว่า เขา เนี่ยก้อนเนี่ยถ้าเขายังไม่ขายถ้าเขายังนะร้านนี้เราไม่รู้นะครับ ว่าเขาขายไปยังเนี่ยเขาอาจจะมารอให้ indicator ต่ำๆนึกออกไหมครับปล่อยราคาไหลลงมาเรื่อยๆเพื่อจะเล่นรอบใหม่ ถ้ามองเขาเข้าตัวเองเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามองในแง่ไม่ดี เขาอาจจะขายหมดแล้วตรงนี้ตายอันนี้ตายนะหมดแล้ว volume ที่ผมบอกนั้นนะ 4,000 5,000% นะครับก็คือ กี่เท่าอ่ะของปกติอ่ะ มันไม่ค่อยมีนะไอ้พวก 4,000 5,000 6,000 เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ 5,500 100% มั้ง ถือว่าเยอะมากนะครับจริงๆเนี่ย ไอ้ volume ใน average volume 5อ่ะของไอ้นั่นอ่ะ efin นะครับมัน ผมว่ามัน 1,000 1,200 700-800 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ700 ก็คือ7เท่าอะครับ เรามาดูอันนี้ก็ระวังไว้นะครับจุด stop loss ต้องมีนะมาดู KBank เนี่ย KBank นะครับมันเป็นทรงขาขึ้นชัดเจนนะฮะเพียงแต่ว่า เนี่ยครับ ลงมาเห็นไหมเป๊ะเลย เนี่ย ชนปุ๊บไม่รู้นะถ้าหลุดลงมาก็จบแต่พอดีอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมวันนี้ผมก็ปิดสัญญา short ของ KBank ไปนะฮะ เพราะว่า ผมดูว่า มันอาจจะเด้งได้ก็โชคดีนะปิดแล้วมัน ก็โอเคอยู่เพียงแต่ว่า เราก็ไม่แต่ไอตอนที่ปิดนะมันก็ตอนเปิดตลาดเลยนะครับใกล้ๆเปิดเลยเราก็ไม่รู้นะมันจะลงไปถึงเท่าไหร่พอปิดไปเสร็จโอ้โหมันร่วงมาอย่าง เร็วมากนะขายหมูก็ปิดเรียกว่าขายหมูไปแล้วมันสักแป๊บหนึ่งครึ่งชั่วโมงมันก็กลับมาเท่าเดิม อันนี้พวกเนี้ย ไอ้ที่การที่ short นะจะบอกเลยว่าเราจะไปเล่นสวนเทรนนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้ที่ short เนี่ยผมใช้2ชั่วโมงนะฮะ เวลาเราเล่น short เราเล่นพวกTFEX future ไม่ต้องไปดูอีกกราฟออกมานะดูพวกตัวแม่ก็ได้นะฮะเนี่ยแถวๆเนี่ย short ประมาณเนี่ยครับแถวๆ เนี่ย แล้ว ก็ แล้วมันก็เด้งลงมาเนี่ยตอนที่เนี่ยดู RSI มันเอ้ยมันเริ่ม นั่นแล้วนะขายมากไปแล้วนะเพราะว่ามันยังอยู่นึกออกไหมครับใน day ยังขาขึ้นอยู่ ใน week ก็ยังดีดูดีอยู่เพียงแต่มัน overbought เท่านั้นเองไอการที่จะลงแรงมันยาก แล้วผมก็ปิด TFEX ไปครึ่งหนึ่งเลยนะตอนเช้า ปิดไปก็กลัวเหมือนกันนะ ตอนหลังมันเด้งใส่หน้าก็โอเคนะเด้งกลับมาเดี๋ยวไม่แน่นะถ้าพรุ่งนี้ก็อาจจะ short ใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าทรงพวก KBank เนี่ยทรงยังดีอยู่นะครับแต่เซ็ตกับพวก TFEX ทรงเริ่มจะเป๋นะครับระวังให้ดี ลองดูนะอันนี้ผมว่า ก็แค่บอกว่าอย่าไป ทำสวนเทรนกับมันจริงๆเนี่ยถ้าอย่าง KBank เนี่ยคุณเล่น long ดีกว่าก็คือซื้อขึ้นนะครับ ตอนนี้นะถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดตรงนี้นะครับหลุดลงมาก็ ค่อยว่าอีกทีมันก็จะมีแนวรับอย่างนี้นะฮะหลุดลงมาเนี่ย แข็งแกร่งเลยนะ5 50 50นะฮะ150ห้ามหลุดเด็ดขาดนะผมก็คิดว่าคงไม่หลุดหรอกแข็งมากนะตรงนี้ครับ เป็นแนวรับใหญ่เลย มาดูBANPUเนี่ยผมว่า น่าจะรอสักแป๊บหนึ่งนะอาจจะมีอะไรดีๆนะเหมือนกับกำลังสร้างฐานอยู่นะ อย่างที่บอกนะห้ามหลุดตรงนี้นะ 9.7 หลุดนี่ทุกอย่างที่สร้างมาในวีคเนี่ยไปเลยนะครับคือเป็นขาขึ้นทุกอย่างตอนนี้ รูปร่างมันเหมือนกับเป็นการ sideway หรือพักฐานอันนี้บอกยังบอกไม่ได้นะ ถ้า sideway ไปมันก็เดี๋ยวก็ต้องเลือกครั้งสักวันแต่พักฐานได้ดีนะครับมันก็คือมันก็เก็บสะสมพลังไปเรื่อยเก็บของไปมันก็ลากขึ้นใหม่ๆแต่อันนี้ ถึงเวลามันรู้เองอ่ะถ้ามันเบรกตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่า 11.8 ว่ามันจะขึ้นนึกออกไหมครับ แต่ข้างล่างเนี่ย แต่ถ้ามันทะลุคงลงตรงนี้นะในทั้งเนี้ย เอาวีคดีกว่านะครับทางขวามือ 9.7 ก็จะเป็นขาลงรอบใหม่อันนี้ยังบอกไม่ได้นะแต่จะให้เป็นขาขึ้นจริงๆรอบใหญ่ๆผมว่าต้องเกิน 14.8 ขึ้นไปนะครับคือไฮเดิมตรงเนี้ยแต่ถ้าจะเป็นขาขึ้นรอบสั้นๆก็ 11.8 ลองดูแล้วกันอันนี้BANPUผมว่าเดี๋ยวทุกคนรอดู2ชั่วโมงดีครับ เนี่ย2ชั่วโมงคุณเห็นไหมเห็น แวบแรก อย่างเงี้ยโอเคนะเล่นสั้นๆเล่นได้นะตี trend line อย่างเงี้ยครับก็ อาจจะขึ้นไปถึงไหนก็ต้องรอดูอีกทีแล้วเวลาเราขึ้นไปนะครับเพราะถ้าขึ้นตรงเนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นขาขึ้นมาแต่ก่อนนึกออกไหมครับ RSI สัก80กว่าคุณก็ต้องหนีแล้วแล้วคุณไปรับ ลงมา short แล้วลงมารับต่ำๆหาสัก 2-3 ช่องก็ทำได้นะเหมือนกับพวก CPF อะไรที่บอกอะเมื่อวาน วันนี้มา26 25 75บางทีถ้าต่อคิวก็ได้นะครับ เอาดู 7UP เนี่ยคุณเห็นอะไรไหม 7UP มีคนถามมาหลายวันแล้วไม่ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ เกิด bullish convergence ราคาตกแต่ RSI ไม่ลงนะ เนี่ยโอเคนะดูไว้ผมคิดว่าอาจจะมีเฮนะครับแต่คิดว่าสภาพตลาดอย่างเงี้ยคงไม่ง่ายนะ ที่จะวิ่งแรงๆนะ นอกจากจะมีข่าวมา support เนี่ย ครับทะลุ134ไปเนี่ยผมว่าได้เลยกับถ้าทะลุตรงนี้นะครับ17 172 174ครับอีกอันหนึ่ง เป็นอะไรที่เยี่ยมมากแต่ผมว่าตอนนี้ยังยากอยู่นะ เนี่ยครับ174 18เอ้ย180 174ประมาณเนี้ยครับ เนี่ย ถ้าทะลุตรงนี้ไปก่อนนะ downtrend line จริงๆตี downtrend อย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมตอหุ้น อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะเล่นสั้นๆนะครับอันนี้สั้นๆแต่ถ้าทะลุตรงเนี้ยก็คือ น่าจะจบแนวโน้มขาลงแล้วอันนี้มันเล่นเหมือนถ้ากองเนี่ยเล่นเหมือน day trade นะฮะ ทะลุตรงเนี้ย downtrend line ขึ้นไปก็ไปเจอ130คุณก็ต้องขายไม่มีอะไรทะลุไปใหม่คุณก็ซื้อใหม่ อันนี้แต่มันเกิด bullish convergence นะเกิด2ครั้งและ3ครั้ง2ช่วงเวลา รอดูแล้วกันว่ามันจะ break ได้หรือเปล่านะครับ แต่ volume ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมครับ เนี่ย volume ตัวนี้ก็เล่นแรงนะเป็นตัวแรกๆนะครับที่เล่นแบบโอ้คุณคือฮากันมากนะครับ ดูTIDLOR วันนี้ขึ้น 6% กว่าไม่รู้นะครับ volume มาด้วยนะถือว่าเยอะ เนี่ย ตราบใดที่ไม่ผ่านเนี่ยในวีนะครับ39ผมก็จะคีนมองมันก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นนะ แต่ตอนนี้เริ่มดูดีนะครับเริ่มดูดีใช้ได้เลย เข้ามาถูกเท่าไหร่เนี่ย56 บาทโอ้โหเยอะเลยนะจากนี้20 บาท เนี่ยครับ ถ้าดู2ชั่วโมง 2 ชั่วโมงโอ้โหวันนี้เปิด gap ไปเลยนะคงมีข่าวนะครับไม่มันคงไม่เปิดกระโดดแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย เนี่ยใน120นะครับมันค่อนข้างจะ อาจจะตื้อๆอาจจะขึ้นไปได้อีกแท่ง2แท่งแค่นั้นเองแล้วต้องพักฐานแต่ใน day เนี่ย พักเสร็จเนี่ยผมว่าถ้าทะลุตรงเนี้ย มีเฮถึงข้างบนเลยนะ38 day ยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะนะแต่อย่าลืมนะครับก้อนเนี้ยทั้งหมดที่เราเห็นตรงเนี้ย มันเป็นแค่ sideway นะครับยังไม่ได้บอกเป็นขาขึ้นเลยนะ มันลงมาจากก้อนเนี่ยนึกออกไหมครับ ลงมาเสร็จแล้วก็ sideway ตราบใดที่จะจบการ sideway มันก็ต้องทะลุ39ก่อน อันนี้ยัง มองไกลว่ามันอุ้ยมันจะเป็นขาขึ้นแล้วไม่ใช่นะครับ ยังมีมันมีแนวต้านอีกยุบยับเลย มาดู CPALL นะครับ CPALL CPF อ่ะ เล่นดีใช้ได้ CPALL เนี่ยมันก็เห็นไหมจะมีแนวต้านตรงเนี้ย ที่ผมบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า 70.5 หรือ 69 ประมาณเนี้ยผ่านค่อนข้างจะยาก แล้วดูไอซ์ไซเลยครับใน week เนี่ย เริ่มสูงแล้วเหมือนกับ TIDLOR เนี่ยใน day เนี่ยนะครับรูปร่างจะคล้ายๆกันกับ CPALL ตอนนี้ CPALL เนี่ยเกิดใน week เนี่ยมันมีขาลงมาเนี่ยเป็น sideway CPALL ถ้าจะจบใน week นะจบแนวโน้ม sideway ก็ต้องทะลุ74 แนวต้านก็มีเยอะครับ70 74ทะลุ74ก็จบละก็อาจจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ แต่คงอีกนานนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มคงไปได้อีกไม่กี่แท่งอ่ะ 2-3 แท่งก็น่าจะ ลงแล้ว แล้วถ้าใครมีอยู่นะครับ ตี trend line ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยไม่หลุดเราก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องขายแต่ใน day มันเริ่มจะ overbought แล้วแต่นี่มันเป็นเทรนขาขึ้นนะขาขึ้นสั้นๆผมคิดว่ามันอาจจะมีแรงส่งได้พอนิดหน่อย แต่ถ้ามันเป็นแบบเทรนแบบ เรียกอะไร rebound เงี้ยถ้า RSI อย่างเงี้ยยังไงก็ร่วงนะร่วงหนักด้วยนะครับอันนี้มันยังเป็นเทรนขาขึ้นเล็กๆผมว่ายังมีแรงส่งแต่ถ้าที่ต่างว่ามันหลุดลงมาคุณก็ขายแค่นั้นเองไม่ต้องถือนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะวิ่งไปหุ้นตัวใหญ่ๆถ้าไม่มีข่าวไม่วิ่งแรงหรอกครับ เนี่ยดู120นะเห็นไหมชัดเจนเลยมาตั้งแต่วันที่ มกรานะครับมาจะ20วันแล้ว ดูดิครับวิ่งแล้วไม่หยุดเลย โอเคนะนี่ลงมาพักอีกจะไปได้ต่อหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่นะครับแต่ถ้าทำไฮไม่รู้จะเกิด divergence ป่ะแต่อย่างที่บอกนะ2ชั่วโมง4ชั่วโมง60นาที divergence เชื่อผมสำหรับผมเชื่อ 50% วันนี้มาดูไทยค่าเงินบาทจริงๆนะถ้าคนเล่น future เล่นใน ค่าเงินบาทก็เล่นได้นะ เนี่ยดู week นะครับ week กองเนี่ยโหยลงมาเนี่ยหลุดฐานมานิดนึงนะ ถ้าตรงนี้มันเอาอยู่นะผมว่า แย่แน่ ตรงนี้นะครับตอนนี้มันบอกเหมือนมันกำลังจะปรับกลับตัวจริงมันขึ้นมา2ค่าเงินบาทแข็ง2วันแล้วนะผมไม่รู้นะครับฝรั่งขายหรือซื้อนะครับผมไม่ได้ตาม ผมดูในค่าเงินบาทแหละ ถ้าค่าเงินบาทอ่อนเมื่อไหร่ ก็ มันอาจจะบอกว่าฝรั่งแต่มันอาจจะไม่ไปคู่กันเสมอไปนะแต่ส่วนใหญ่ใช่ผมว่า 70% 60 70% แล้วกันจะเป็นอย่างนั้น แล้วเวลาค่าเงินบาทอ่อนนะหุ้นไทยก็ คนเล่นก็จะไม่ชอบนะครับเพราะมันอิมพายได้ว่า เหมือนฝรั่งจะขาย นะลองดูนะครับผมไม่รู้นะแต่วันนี้หุ้นไทยก็ rebound มาแรงไม่รู้ฝรั่งหรือกองทุนไล่ตอนท้ายก็ไม่รู้ ลองดูนะครับแต่ดูแนวโน้มอย่างเงี้ยถ้ามัน ยืนได้อะผมว่า34นี่เอาไม่อยู่นะค่าเงินบาท ให้ดู2ชั่วโมงแล้วกัน นี่นะครับ เนี่ยดูทางซ้ายก่อนทาง day นะคุณเห็นไหมมันจะมี trend line เนี่ย ตอนนี้ trend line สั้นๆอันนี้คือเล่นเก็งกำไรนะอันนี้เบรกไปแล้ว วันเนี้ยขอยืนอย่างนี้ก็พอแล้วจบก็ถือว่าสำเร็จเรามาดูวันต่อไปแต่ถ้ามันผ่านแล้วมันไม่หยุดอ่ะมันก็ต้องชนตรงนี้นะ33ประมาณเนี่ย334 3บาท40 ตังค์สังเกตไหมชนมา2ครั้งแล้วนะครับยังไม่หลุดคราวนี้ไม่อันนี้ไม่ชนนะล่วงก่อน คราวนี้ยังไงก็ต้องผมว่ายากที่จะผ่านมาได้ เป็นยังไงชนแล้วก็ต้องย่อลงมาแล้วจะดูว่าจะไปยังไงนะ แต่อย่างเงี้ยใน2ชั่วโมงนะกลับมาดูนะครับเนี่ยมันเบรกไปแล้วเห็นไหมเบรกไปตั้งแต่ ตอน 7 โมงเช้านะครับ คราวนี้ ใน2ชั่วโมงมันเริ่มเปลี่ยนเป็นออนแล้วนะครับแต่ในวันเนี่ยยังไม่ใช่นะ แค่บอกว่ากำลังจะเปลี่ยนเท่านั้นเองเปลี่ยนเป็นอ่อนเล็กๆแต่ในนี้เริ่มดูดีแล้วนะ ก็ใครเล่นอยู่ก็ระวังมันนะครับเพราะว่ามันจะสวนทางอ่ะ เซ็ต ค่าเงินบาทอ่อนหุ้นไทยจะลงประมาณอย่างนั้นนะ โอเคก็อันนี้ก็โชคดีก็ อย่าไป ข่าวกับอะไรกับเรื่องรัสเซียอะไรมาเพราะเราตามไม่ทันแล้วครับ เวลามันมีอะไรมันก็ตู้มมาทีเดียวเราก็หนีไม่ทันเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันแต่มันจะแสดงออกในดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะฮะใน S&P 500อะไรเงี้ยคุณลองไปดูนะ ถ้าใครมีจออยู่ก็เปิดตรงข้างบนน่ะให้เห็นว่าดาวโจนส์ของอะไรนะ TradingView อ่ะมันจะมีเป็นออนไลน์เป็น real time อ่ะตรงนั้นอ่ะมันจะ กระพริบแต่ว่าเมื่อคืนดาวโจนส์มันปิดนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะ active เมื่อไหร่หรือตอนนี้ active ยังไม่ทราบนะครับนั่นน่ะจะดูตรงนั้นก็ได้นะถ้ามันเปลี่ยนจากลบแบบเปอร์เซ็นต์ 2% แล้วมาบวกเปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่มันจะต้องมีข่าวอะไรทั้งอย่างตรงนั้นแหละ มันถึงราคาถึงเปลี่ยนนึกออกไหมครับ คือถ้าให้เราไปตามข่าวอย่างเราไม่มีทางรู้หรอก บางทีข่าวที่มันมาเราก็ไม่รู้จะคิดยังไงเอ๊ะมันดีมันร้ายอะไรอย่างเงี้ยต้องออกไหมครับ โอเคก็โชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ